บอลวันอังคารครับจัดลีกรองคัดเน้นๆนะครับหนึ่งทีมที่น่าสนใจวันนี้ดูจนจบคลิปแล้วจะเห็นต่างก็ไม่ว่ากันนะครับ ขออย่างเดียวครับอย่าเพิ่งรีบกดข้ามคลิปนี้ไปนะครับมาฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์กันก่อนเพื่อที่คุณจะไม่พลาดทุกข้อมูลสำคัญนะครับและฝากช่องทางดูกีฬาสดสัญญาณดีที่สุดในประเทศไทยที่ Live Sport 911 และใครต้องการข่าวสารหรือว่าทีเด็ดฟุตบอลเชิญชวนช่องทางบ้านเขียวครับพิมพ์ @วางบอลนะครับพิมพ์ @WANGBALL นะครับ วันนี้เราจะวิเคราะห์วิจารณ์กันที่เกม The Championship กันคู่ของ The Pompey Portsmouth เปิดรังเหย้าดวลกับทาง The Lion Millwall ครับ Portsmouth เนี่ยอันดับที่ 21 ของตารางคะแนน The Championship นะครับแข่งมา 28 นัดชนะ 7 เสมอ 8 แพ้ 13 มี 29 คะแนนนะครับประตูได้เสียก็ติดลบอยู่ที่ 15 ลูกครับผลงานล่าสุดเองแพ้เวสต์บรอมวิชอัลเบียนมา 1-5 เลยนะครับในเกมเยือนสภาพความพร้อมวันนี้ครับทางจอห์นมูรินโญ่ครับโค้ชของทีมเนี่ยสภาพทีมวันนี้จะไม่สามารถใช้งานอิกบาเน่โบวัตเจคอบฟาเรลคอนเนอร์ชอนเนซี่นะครับแล้วก็คูชินี่ยันกี้ครับที่มีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับโดย 11 ผู้เล่นตามการคาดการณ์เองทางพอร์ตสมัธครับวันนี้จะมาในระบบ 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นนิโคลัสชมิดนะครับกองหลัง 4 คนเนี่ยมีแซ็กซ์วอนสันนะครับไรลี่ทาวเลอร์โรเบิร์ตแอตกินสันแล้วก็คอนเนอร์โอกิวีนะครับแดนกลางครับเป็นทางเฟรดดี้พอตกับทางอันเดรดอสเซลนะครับ3ตัวรุกนั้นเป็นแมตต์ริชชี่คริสเตียนเซดี้และจอชเมอร์ฟี่ครับส่วนหน้าตัวเป้าเป็นโคบี้บิชช็อปเหมือนเดิมครับ ส่วนความพร้อมของทางทีมเยือนครับมิลวอลอันดับที่ 16 ของตารางคะแนนเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับเล่นมา 21 นัดครับชนะ 8 เสมอ 10 แพ้ 10 มี 34 คะแนนนะครับประตูได้เสียก็บวกอยู่ที่ 1 ลูกครับผลงานล่าสุดเองชนะลูตันทาวน์มา 1-0 ครับในเกมเยือนสภาพความพร้อมวันนี้อเล็กซ์นิวนะครับหัวหน้าโค้ชคนใหม่สภาพทีมวันนี้จะไม่มีตัวเจ็บเข้ามาแทรกซ้อนเพิ่มเติมครับส่วนทางจอชโคเบิร์นเนี่ยที่เจ็บอยู่ก่อนหน้านี้ก็ฟิตกลับมาพร้อมเป็นตัวเลือกของทีมได้แล้วนะครับ สำหรับ 11 ผู้เล่นตัวจริงของทางมิลวอลเองวันนี้จะมาในระบบเดียวกันเลยนะครับก็คือ 4-2-3-1 นะครับลูกสาวประตูจะเป็นลูคัสยันเซ่นนะครับกองหลัง 4 คนเนี่ยก็มีทริสเทนกามาจานเฟดทานกันกาเจคคูเปอร์และโจไบรอันครับแดนกลางมีแกสเปอร์เดนอเร่นะครับกับทางจอร์จซาวิลส่วน 3 ตัวรุกนั้นจะใช้เป็นดันแคนวัตมอร์ราอิสบังกูราวิลเลียมนะครับแล้วก็ทางคาลัมสแกนลอนส่วนกองหน้าเป็นทางมิไฮโลอีวานโนวิชครับ คู่นี้จะแข่งขันกันที่แฟลตตันพาร์คนะครับผู้ตัดสินเป็นดีนไวท์สโตนครับ เจ้าบ้านเนี่ยยังอาการค่อนข้างทรงตัวนะครับเพราะว่า 5 นัดท้ายเนี่ยแพ้มา 3 แต่ว่าก็ชนะมา 2 ครับแต่ในบ้านนี่ยังถือว่าพอไว้วางใจได้บ้างนะครับชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะครับส่วนสถิติในบ้านของพวกเขาเนี่ยชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 3 ครับ ทีมเยือนเนี่ยเพิ่งปลดล็อกคว้าชัยมาได้นะครับหลังจากบุกไปชนะลูตันทาวน์มา 1-0 ครับหยุดสถิติไม่ชนะใครมา 6 เกมหลังสุดนับเฉพาะในลีกนะครับส่วนสถิตินอกบ้านของพวกเขาก็ชนะ 2 เสมอ 7 แพ้ 4 นะครับมองจากมุมนี้แล้ววันนี้ขอกัดฟันเชียร์ทีมเยือนดีกว่านะครับมิลวอลเนี่ยน่าจะดีกว่าพอร์ตสมัธครับยอมรับว่าพอร์ตสมัธเนี่ยจริงๆก็ดีในบ้านนะครับแต่ว่า 5 เกมหลังสุดเองยังไม่แพ้ใครแถมชนะมา 4 เกมติดต่อกันแต่ว่าเกมนี้ต้องยอมรับเลยว่ามิลวอลเองก็เป็นทรงบอลเหนียวแน่นนะครับคิดว่าน่าจะบุกมาหยิบเสมอไหวอยู่แน่นอนครับความมั่นใจระดับ 4 ครับไวไลออนมิลวอลบุกเสมอได้ที่1-1นะครับและขอฝากช่องทางในการดูกีฬาสดสัญญาณดีที่สุดในประเทศไทยนะครับที่ Live Sport 911 ครับและใครต้องการข่าวสารหรือว่าทีเด็ดฟุตบอลนะครับเชิญชวนไปช่องทางบ้านเขียวได้เลยนะครับที่ @วางบอลครับพิมพ์ @WANGBALL นะครับ